สวยกว่านี้มีอีกไหมรถไถมือสองสี่สิบสองแรงอิเซกิมาพร้อมใบดันผานหกสวยขนาดนี้ดีขนาดไหนเป็นยังไงไปดูกันสวัสดีครับผมป๊อตนะครับจากช่อง เจ พี ที Tractor นะครับวันนี้นะเราก็จะมารีรีวิวรถไถมือสองนะครับที่เราประมูลมานะครับจริงๆเรามีคลิป ก่อนหน้านี้แล้วนะที่เราประมูลมาเอาเบื้องต้นก่อนรถไถคันนี้นะครับเป็นรถไถอิเซกิ สี่สิบสอง แรงนะครับเป็นรถสามสูบใบดันเนาะ ถามก่อนว่าตอนนี้รถเนี่ยครับเป็นปีอะไรนะครับรถคันนี้นะดูได้เลยเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่าเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ คันนี้นะวิ่งอยู่ที่หกร้อยเดี๋ยวนะครับอ่าเปิดให้ดูดูเลยหกร้อยเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับ วิ่งน้อยมากเนาะแล้วก็คันนี้ครับ วิ่งน้อยจริงๆนะครับเพราะเราดูจากลักษณะยางได้เลยนะครับยางหน้ายังอยู่ในสภาพสวยมากนะครับยางหลังอยู่ในสภาพสวยมากนะครับแล้วก็คันนี้เราแทบจะทำน้อยมากนะครับเราก็มีเก็บสีแค่เฉพาะใบดันกับตัวรถเนี่ยเราแทบจะไม่ได้เก็บเลยนะครับ ถามว่าคันนี้เราทำอะไรไปบ้างเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เนาะ แล้วก็มีเปลี่ยนซีลไหม ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ มีแค่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ถ่ายของเหลวให้เก็บแห้งให้นะครับเปลี่ยนกรองโซล่าให้เนาะนี่เราดูได้เลยนะตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดเครื่องให้ดูกันช่างต๊อกเปิดเครื่องให้หน่อย อ่าดูนะครับตัวเนื้อนี้เราไม่ได้ทำเลยเลยนะครับสวยแบบ สวยกริบกริบเลยนะ ก็อย่างที่เราเคยแจ้งไปนะครับว่า เจ พี ที เราไม่เคยกอใหม่นะครับเราแจ้งหมดนะครับว่าทำอะไรหรือไม่ทำนะซึ่งตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ ท่อไอเสีย อ่าที่ติดมากับรถเลยเนาะติดมากับรถเลย อ่า ใช่ไม่มีมีมีมาพร้อมกับผานหกนะครับแต่ว่าเราเราไม่ได้ติดมาโชว์เฉยๆแล้วก็ดูลักษณะตัวยางหลังนะครับยังอยู่ในลักษณะสวยสวยมากๆนะครับตัวนี้สวยสุดๆไปเลยเนาะ ตัวนี้หลังคานะครับหลังคาเดิมไม่ซีดเลยสวยมาก เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรา ลองรถให้ดูกันดีกว่าเดี๋ยวลองสตาร์ทรถให้ดู อ่านะครับสตาร์ทติดง่ายอ่ะเร่งให้ดูหน่อย อ่าสวยเนาะอ่ะเรายกใบดัน นี่นะครับใช้งานได้ปกติดีมากๆ ยก อ่าเห็นไหมครับกำลังได้เนาะ สบายมาก ตอนนี้ซีลอะไรเปลี่ยนพร้อมหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวลองผ่านหลังกับวิดีโอให้ดูนะครับ โอเคยกขึ้นเลย อันนี้ใช้งานได้ปกตินะครับไม่ต้องห่วงเนาะเรื่องนี้ อ่าสบาย ลองดูตัววิดีโอให้หน่อย เห็นไหมครับมันจะหมุนแล้วนะอันนี้มันเขามีปลอก อันนี้ห้าร้อยสี่สิบ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับมันมีสองเกียร์ อ่า โอเคใช้ได้เนาะ ตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้ดีมากสวยมากๆเลย อ่าเดี๋ยวเราลอง ไฟให้ดูนะครับไฟเลี้ยว อ่านะครับเลี้ยวนู้น เลี้ยวนั้น
ปิดครับ
ปิดเนาะ ไฟพามา
หมากปิดครับ
โอเคแตร อ่า ใช้งานได้ดี โอเคเดี๋ยวให้ช่างวิ่งให้ดู นะครับ ไปเลย นี่ไล่เกียร์แล้ว ฟาดล้อ ต้องเอาเชือกมามัดต๊อก อ่าเกี่ยว อ๋อ สวยจริงนะคันนี้สวยมากๆนะครับ โคตรใหม่ เนาะอ่าคันนี้นะครับคันนี้นะครับสี่สิบสองแรงใบดันพันหกนะครับเราขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับรถคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับวิ่งอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงถ้าใครสนใจก็ทักเรามาได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะเรามีอะไหล่บริการแน่นอนนะครับรวมถึงเรามีช่างบริการแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไม่มีช่างซ่อมนะครับซื้ออะไหล่กับเราได้เลยนะเราขายแบบนี้ไปหลายคันมากๆนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเรามีอะไหล่แน่นอนเนาะรวมถึงสิ่งสุดท้ายคือเราไม่เคยกอไม้นะครับบอกว่าทำก็ทำนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับอย่าลืมนะครับรถไถ สี่สิบสอง แรงใบดันผานหกขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท